สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเก้า นะครับ ขออนุญาตพาท่านมาที่ ถนนคนเดินครับอำเภอเชียงของครับ ทุกๆวันเสาร์นะครับที่ อำเภอเชียงของเรานะบริเวณบ้านเวียงแก้วนะครับ ก็จะมีถนนคนเดินนะครับ ซึ่งก็เป็น ตลาดนะครับในช่วงเวลาเย็นๆนะครับ ก็จะมีอาหารการกินมากมายนะครับ ครับทุกวันเสาร์นะครับก็จะมี อาหารการกินนะครับผลไม้รากไม้นะครับ จำหน่ายนะครับ นี่จะเป็นอาหารนะครับ ปรุงสุกนะครับมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลาบคั่วแห้ม แกงกระด้างนะครับ ก็ มาเชียงของแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวที่ถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูโซนอื่นๆอีกครับ นี่ก็จะเป็นมะนาวนะครับ หน่อไม้นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะหน่อนี่ก็จะต้อง มีจำนวนมากในช่วงฤดูนี้นะครับ ครับมาเชียงของแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวที่ถนนคนเดินนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับอาจจะไม่มีผู้คนมากนักนะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วง low season นะครับ บ้านเวียงแก้วก็ถือว่าเป็นย่านท่องเที่ยวนะครับ มีที่พัก สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็โดยเฉพาะวันเสาร์เราก็จะมีถนนคนเดินทุกๆวันเสาร์ครับ ก็ใครที่มาเชียงของแล้วก็หาโอกาสมาเดินครับ มาชมวิถีชีวิตพื้นบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกผลไม้รากไม้นะครับ หน่อไม้มีกล้วยนะครับ ทุกๆวันเสาร์นะครับอย่าลืมนะครับ ก็เราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศกัน นี่ก็จะเป็นขนมเครป เป็นขนมนะครับมุมขนมขนมไทยขนมเมือง ข้าวต้ม ครับก็มาข้าวต้มยวนด้วยครับข้าวต้มยวนข้าวต้มไทยแหนม แหนมหมูเนาะ อ่ากุ้ยช่ายนะครับมีหมดเลย ตรงนี้ก็จะจำหน่ายผัก ผักบุ้งนะครับทั้งผักบุ้งจีนผักบุ้งเมือง เดินกันไปเลยครับชมบรรยากาศโดยทั่วไปของถนนคนเดินวันนี้ครับ นี่ก็จะเป็นมุมจำหน่าย น้ำมะพร้าว ขนมครก นี่ก็จะเป็นขนมพื้นเมือง เจ้าเก่าเจ้าเดิมมีข้าวต้มขนมเยอะแยะ นี่จะเป็น ลูกชิ้นยำ ครับ นี่ก็จะเป็นขนมของญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นกับข้าวสุกนะครับมีอาหารการกินมากมายนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของธนาคารออมสินนะครับ ก็จะมีพวกน้ำส้มคั้นนะครับ ไก่อบสมุนไพร นี่จะมีปลาดุกปิ้งนะครับ โครงไก่แล้วก็ ไก่อบโอ่งนะครับแล้วก็ ไก่ยอของครัวป้าแดงนะครับนี่ก็จะเป็น สภาพโดยทั่วไปของวันนี้ครับ ที่ถนนคนเดิน บ้านเวียงแก้ว นี่ก็จะเป็นพวก ขิงข่าตะไคร้นะครับ มีหอยด้วยหอยก็มี ครับ หอยนี่ก็ อาหาร ในช่วงนี้นะครับนี่ก็เป็นพวกมุมของเล่นเด็กๆ นี่ก็จะเป็นพวกเห็ด เป็นเห็ด เห็ดโคนบ่เห็ดอย่างนะ เป็นเห็ดอย่างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าวัดพระแก้วนะครับก็จะมี ร้านหลายๆร้านนะครับที่วางจำหน่าย เนี่ยเป็นสภาพทั่วไปของ ตลาดวันนี้ครับ มาเที่ยวเชียงของแล้วก็อย่าลืมนะครับมาแวะที่ถนนคนเดินนะครับ กาดกองแก้วครับ นี่ก็จะเป็นพวกอาหาร ปิ้งทั้งหลายนะครับมีหมูปิ้งไส้ปิ้งปลาดุกปิ้งนะครับซึ่งก็ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าวัดนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุม จำหน่าย เสื้อผ้านะครับก็ราคาถูก ตัวละสี่สิบบาทสามตัวร้อยนะครับ เราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับที่บ้านเวียงแก้ว นี่ก็จะเป็น ผลไม้ปั่น ครับ ย่านนี้ก็จะมี ละร้านมินิบิ๊กซีตั้งอยู่ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศโดยทั่วไปของ ถนนคนเดินวันนี้นะครับ ทุกวันเสาร์นะครับมาเชียงของแล้วก็มาอุดหนุนกันครับ ที่ถนนคนเดินแห่งนี้ครับ ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนี้นะครับ สภาพโดยทั่วไปของถนนคนเดินนะครับ กาดกองแก้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมที่ช่อง baanfai channel นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ